สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่สนามบินดอนเมืองของประเทศไทยเรานี่เองนะครับ นี่เป็นวิดีโอที่ 4 แล้วผมจะสอน ให้คุณรู้ว่ากว่าจะนำเครื่องบินขึ้นได้ คุณจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ วิธีเปิด Simulator ขึ้นมาถ้าเป็น นี่คือถ้าเป็นเวอร์ชัน3.4 นะครับ เปิดขึ้นมา FlightGear Launcher จะมีขึ้นตรงนี้เลือกตัวนี้นะครับ Cessna 172P Skyhawk 1981 นี่นะครับ คุณจะเริ่มที่ไหนก็ได้ แต่คุณจะยังเริ่มที่ดอนเมืองไม่ได้นะครับ เพราะคุณจะยังไม่ได้ลง ติดตั้งตัว ทิวทัศน์เอาไว้ เพราะฉะนั้นให้คุณไปที่อะไรที่ คุณมีอยู่แล้วครับ พิมพ์ตรงช่องนี้ว่า KHAF Half Moon Bay Runway ปล่อยไว้เป็น default ส่วนตรงนี้คุณจะตั้งอะไรก็ได้ ผมแนะนำให้คุณปิด สองช่องนี้ ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องนี้คุณควรจะเปิดเอาไว้อย่างนี้อยู่นะครับ จากนั้นก็กด run ครับ เวอร์ชันที่ผมใช้อยู่นี้เป็นเวอร์ชัน3.6 นะครับ แต่ใน 3.4 กระบวนการก็จะคล้ายๆกันแหละครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะขึ้นบินได้เราจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ กด Cessna 1C172P Auto Start แล้วกด S ค้างไว้จนกระทั่งรูปใบพัดหายไป แล้วคุณจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เร่งเครื่องอยู่นะครับ เชิญนะครับ อันดับต่อไปคุณก็เร่งเครื่องบินออกไป ให้กด Tab เพื่อจับคันบังคับเอาไว้นะครับ แต่ว่า คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการ ควบคุมเครื่องบินให้บินขึ้นแค่ดึง เชื้อเพลิงขึ้นให้สุด แล้วก็ ดึงคันบังคับลงนะครับ ซึ่งคุณจะดึงบังคับลงเมื่อความเร็วถึงประมาณ 40 ในเครื่องบินนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เครื่องบินบินไปทางซ้าย เพราะว่าอะไรนะหรือ เครื่องบินใบพัดจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้เครื่องบินมีทางซ้ายเกิน 40 แล้ว ดึงกันเถอะครับ มันก็ยังดึงไปทางซ้ายอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้คุณจะทำอะไรถึงคุณจะดึงมากขึ้น เครื่องบินก็จะลงพื้นแล้วก็ตูม ชนขมับครับ โครมครามเลยทีเดียว นะครับ คุณจะบอกเครื่องยนต์ทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้คุณก็จะต้องไปเริ่มใหม่เลยครับ Location select airport go to airport ได้เลยนะครับ คุณเล่นตามผมหยุดนี้ จากนั้นคุณก็ต้องซ่อมเครื่องบินก่อนนะครับ ของคุณอาจจะไม่รุนแรงเท่าวันนี้เพราะว่า คุณจะไม่ต้องซ่อมเครื่องบินในรุ่นเก่าจะไม่มี damage model อย่างนี้นะครับ จากนั้น เราอีกทีนะครับ ตัวนี้ผมจะต้องจับอะไรก็แล้ว นะครับ นี่นะครับ ถ้าคุณเปิด Auto Coordination แล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่ก็มันยิงต้องไปแล้วเกิน60ดึงขึ้นนิดเดียวครับนิดเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เมาส์ควบคุมพยายามให้เครื่องบินบินตรงอยู่อย่างนี้นะครับ บินตรงห้ามไม่ให้เครื่องบินเอียงนะครับ จำไว้ว่าเวลาคุณจะดึงให้เครื่องบินบินขึ้นคุณต้องเลื่อนเมาส์ลงข้างล่างนะครับไม่ใช่ขึ้นข้างบนนะครับแต่ถ้า คุณอยากให้เครื่องบินเอียงไปทางซ้ายคุณก็ดึงเมาส์ไปทางซ้ายตามปกตินะครับให้จำลองเหมือนว่า มือคุณเป็นเครื่องบิน แล้วก็คันบังคับอยู่บนลูก ติดกาวอยู่บนลูกบอลนะครับ โอเคครับ โอ้ดีมากเลยครับ สวยมากครับ อันนี้คือผมเก่งแล้วนะครับวันนี้เพิ่งไปได้รับคำสอนในการบินมานะครับ เดี๋ยว Take Off 102 ผมจะมาค่อยๆสอนคุณนะครับเทคนิค ถึงตอนนี้ คือคุณจะต้องค่อยๆซ้อม ไปนะครับสำหรับการบินขึ้นอย่างนี้ จนคุณอาจจะเก่งอย่างผมก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ก็อาจจะเท่านี้แหละครับ นะครับสวัสดีครับ